อ่ะสวัสดีครับนักศึกษาครับ ก็วันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการที่เราจะจัดการตัวอักษรนะครับเนาะเพื่อที่เราจะออกแบบ ตัวอักษร หนึ่ง ชุดนะครับ ส่วนใหญ่นักออกแบบเนี่ยจะเริ่มจากการทำ lettering นะครับ lettering นี่ก็คือตัวชุดคำหนึ่งคำที่เรามาเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งผมให้เราเขียนมาแล้วใช่ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ให้ทุกคนเขียนคำว่าพหุวัฒนธรรมมานะครับ คราวนี้พอทุกคนเขียนพหุวัฒนธรรมให้เอาคำว่าพหุวัฒนธรรมที่เราทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่แหละนะครับ เอามา จัดการต่อเพื่อที่จะสร้างขึ้นมาเป็นคำใหม่นะครับ ขึ้นมาเป็นตัวอักษรใหม่นะครับ โดยที่ผมจะให้ทำตัวนี้เป็น Final Project ยาวไปถึงจบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะทำงานตรงนี้นะครับ ขออนุญาตให้ทำทีเดียวให้เสร็จไปเลยนะครับ เพื่อจะได้แบบไม่เสียเวลามากนะครับ แล้วก็เพื่อจะให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะออกแบบตัวอักษรเนี่ยให้อย่างดีขึ้นนะครับ ส่วน Final Project เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยคุยกันอีกทีในสัปดาห์หน้านะครับ เพื่อจะให้ เป็นชิ้นงานไปนะครับ เราก็ได้สามารถที่จะทำงานตัว Final Project ได้นะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมจะให้พวกเราทำนะครับ ก็คือการที่พวกเราจะต้อง ออกแบบตัวอักษรนะครับ ออกแบบตัวอักษรใน จากที่เราเขียนคำว่าพหุวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งเรากำหนดไปแล้วว่าคำว่าพหุวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ จะเป็นคำที่เราใช้ สำหรับเขียนเป็น lettering นะครับ เขียนเป็น lettering เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราใช้ ตัวอักษรเขียนเป็น lettering เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเอามันเนี่ย มาสร้างนะครับ มาสร้างให้เกิดเป็น ตัวคำอื่นขึ้นมา เป็นตัวอักษรอื่นขึ้นมานะครับ คราวนี้ผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ อันนี้ให้ใช้โปรแกรม Illustrator ในการทำนะครับ ใครที่ ไม่มีโปรแกรม Illustrator ให้ใช้โปรแกรม Photoshop หรือโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าวิธีการทำก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับนะในการที่จะออกแบบตัวอักษรนะครับ คราวนี้เราก่อนที่เราจะไปออกแบบตัวอักษรได้เราต้องมีคำก่อนนะครับคำเป็น lettering ก่อน ซึ่งของเราก็คือคำว่าพหุวัฒนธรรม แต่ว่าผมจะทำตัวอย่างเป็นคำอื่นให้นะครับ เพื่อที่จะให้ เราเนี่ยไม่ ไม่เสียเวลามากไปนะครับในการทำงานนะครับ ลองดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ไม่ต้องทำมันตามนี้เป๊ะนะครับ แต่ว่าขอให้มันมีลักษณะ คล้ายๆกันนะครับ เพื่อให้ตัวอักษรมันออกมาแล้วมีลักษณะความของความเป็นชุดเดียวกันนะครับ เราก็จะใช้วิธีการในการออกแบบที่ พยายามจับโครงสร้างหลักๆของตัวอักษรนะครับ อย่างเช่นตัวหัวนะครับ ตัวของ ตัวด้านบนของมันนะครับ ตัวขีดตรงลงมาหรือสเต็มของมันนะครับ ตัวที่มันเป็นอาร์ชหรือว่าตัวเป็นตัวโค้งเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงนะครับ คราวนี้ลองมาดูตัว อ่า นะครับ ลองมาดูตัวที่ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมถ่ายรูปมาหนึ่งรูปนะครับ เป็น ใช้แทนในการที่เราจะ ใช้แทนตัวคำว่าพหุวัฒนธรรมของเราแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้เราลองเรียนรู้ดูนะครับ ตอนนี้ผมมีคำว่าสะพานเดชานุชิตเนาะ สะพานเดชานุชิตเนี่ยเป็นสะพานที่ ใช้ข้ามแม่น้ำปัตตานีนะ ตั้งอยู่ที่ฝั่งที่เป็น อำเภอที่ว่าการอำเภอเมืองปัตตานีนะครับ ที่เป็นศาลตรงนั้นนะครับ แล้วข้ามไปถึงฝั่งที่เป็นตลาดนะครับ คราวนี้เรามาดูการจัดการก่อนนะครับ พอเราได้มาภาพมาเป็นชุดคำมาอย่างเช่นตอนนี้ ชุดคำที่ผมได้มาคือคำว่าสะพานเดชานุชิตเนาะ พอเราได้มาเสร็จแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก่อนนะครับ คือเราต้องหา ลักษณะเด่นของตัวอักษรก่อนนะครับ จัดการภาพให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอา ภาพเนี่ยมาทำเป็นตัวอักษรอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างนะครับอ่ะ วิธีการนะครับก็คือเราจับจุดเด่นก่อนนะครับ จับจุดเด่นของตัวอักษรก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่าตัวอักษรเรามีลักษณะเด่นยังไงครับ แล้วก็ตีเส้นไกด์หรือว่าเส้นกริดต่างๆ เพื่อจะให้เราสามารถที่จะทำการออกแบบตัวอักษรได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเราทำกับออกการออกแบบตัวอักษรได้ง่ายขึ้น แล้วเนี่ยเราค่อยอ่ามาค่อยจับดีไซน์ในแต่ละตัวนะครับ เราค่อยมาจับดีไซน์ในแต่ละตัวว่า พอเราจับดีไซน์ในแต่ละตัวออกมาเป็นยังไงแล้วเนี่ยเราจะง่ายต่อการทำงานมากขึ้นนะครับ โครงสร้างหลักๆของตัวอักษรไทยอย่างที่เราคุยกันนะครับ เมื่อคาบที่แล้วก็คือว่าโครงสร้างหลักๆของมันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยนะครับ โครงสร้างหลักของมันก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยที่ที่สำคัญที่สุดสำหรับตัว อักษรไทยก็คือตัวโครงสร้างที่ ชื่อว่าหัวนะครับ หัวของตัวอักษรไทยเนี่ยเป็น ส่วนที่สำคัญที่สุดในตัวอักษรนะครับ เวลาหัวของตัวอักษรไทยเนี่ยมันออกมาแล้วมันมีหน้าตาที่ ที่เหมือนกันนะครับ มีวิธีการเขียนวิธีการขึ้นที่เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะทำให้ชุดตัวอักษรเนี่ยดูออกมาแล้วเป็นชุดเดียวกันนะครับ ชุดตัวอักษรออกมาแล้วเป็นชุดเดียวกัน พอมาชุดตัวอักษรออกมาเป็นชุดเดียวกัน มันก็จะทำให้ตัวอักษรเนี่ยเมื่อพิมพ์ออกมาเป็นคำแล้วนะครับเหมือนว่าเมื่อเราเอามาเรียงออกมาเป็นคำแล้วเนี่ย จะทำให้ตัวอักษรนั้นเนี่ยออกมาแล้วมีความสวยงามแล้วก็ถูกต้องนะครับ มีหน้าตาที่เข้ากันนะครับในแต่ละตัวอักษรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็เวลาเราออกแบบตัวอักษรเราก็จะไม่พยายามทำตัวอักษรออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามหยิบโครงสร้างที่มีนะครับ เอามาใช้นะครับ เพื่อจะให้โครงสร้างตัวอักษรที่เราทำออกมาเนี่ยมันมีความคงที่ที่สุดนะครับอ่ะ คราวนี้เราลองดูที่ตัว Illustrator นะครับ ตอนนี้ผมได้คำมาแล้ว สมมติเราถ่ายรูปคำว่าพหุวัฒนธรรมของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาคำว่าพหุวัฒนธรรมที่เราได้เนี่ยนะครับ มาปรับแต่งก่อน อย่างเช่นตรงนี้ของผมเอียงนะ ผมก็จะตีเส้นไกด์นะครับ เนาะ ตีเส้นไกด์เพื่อจะ หาตำแหน่งนะครับ ของตัวอักษรครับ วางให้มัน อยู่ในระนาบที่มันตรงนะครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็หาความสูงของตัวอักษรนะครับ โอเค นี่คือเส้น x high นะครับ หรือเส้นตัวบอใบไม้ในตัวอักษรภาษาไทยนะครับ นี่คือเส้นตัว บอใบไม้ในตัวอักษรภาษาไทย แสดงว่าตัวอักษรเนี่ย มันจะสูงอยู่ที่ประมาณนี้นะครับนะ ตอนที่เรากะเอาอะนะ เราค่อยไปย่อขยายมัน ขนาดมันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือตัวอักษรเซตนี้นะครับ อ่า ก็คือจะสูงประมาณนี้เนาะ ตามที่เราวัดนะครับเสร็จแล้วเราก็หาตัวอักษรหนึ่งตัวที่มันจะเป็นแบบนะครับ ตัวอักษรพวกนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับที่เราเขียนแหละ มันไม่ใช่ตัวอักษรที่ถูกทำด้วยคอมพิวเตอร์ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวขนาดของตัวอักษรเนี่ยก็จะมีขนาดที่ อ่า เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างขึ้นอยู่กับ อ่า คนที่เขาปั้นขึ้นคนที่เขาดีไซน์เนาะ ซึ่งพวกเราก็ อ่า พวกเราก็เป็นหนึ่งในดีไซเนอร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ อ่า ใช้ตัวอย่างตัวอักษรตัวนี้แหละนะครับเข้ามาทำนะครับนะ คราวนี้เรามาดูตัวที่สองครับ สิ่งที่เราจะต้องทำ ตอนนี้เราได้ ขนาดของตัวอักษรแล้วนะครับ ว่าตัวอักษรสูงประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็มาดูความกว้างของตัวอักษรเนาะ นะครับ ผมใช้ตัวสอเสือเป็นแบบนะครับ ว่าตัวสอเสือดูจะมีโครงสร้างที่คงที่ที่สุดเนาะ ของเราก็ลองไปดูตัวไหนก็ได้นะ อ่ะ อ่ะ ผมได้มาแล้ว นี่คือความกว้างของสอเสือนะครับ หลังจากที่เราวัดแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อาจจะ copy ตัวไกด์ไปก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะวาดวงกลมขีดไปก็ได้นะ โอเค ผมได้ขีดออกมาไว้นะครับ นี่คือตัวความกว้างของตัวอักษรที่เราวัดได้นะครับเนาะ ความกว้างของตัวอักษรที่เราวัดได้ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาจับตัว จุดเด่นของตัวอักษรเนาะ จะเห็นว่าตัวอักษรชุดนี้เนี่ยที่เขียนว่าสะพานเดชานุชิตของเราเขียนยังไงเราก็ดูที่ตัวอักษรเรานะ อ่า เราจะเห็นว่าตัวอักษร คำว่าสะพานเดชานุชิตเนี่ยมี ลักษณะของคอนทราสต์ของตัวอักษรที่ไม่เท่ากันนะ คือตัวอักษรไม่ได้มีความหนาเท่ากันทั้งทั้งตัวนะครับ เนาะ เข้าซูมเข้าไปดูเนี่ยตัวอักษรไม่ได้หนาเท่ากันนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีตัวอักษรที่มันมีความหนานะครับ อยู่ที่ด้านบนนะครับ กับ ส่วนที่อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมด้านบนด้านล่างเนี่ยจะมีความหนานะครับ คราวนี้ เราก็ ใช้จุดนี้เป็นหลักนะครับ เราตีเส้นไกด์ก็ได้นะครับว่าอ่ะ นะครับ นี่คือ ความสูงของเส้นบนนะครับ เห็นไหม นี่คือความสูงของเส้นบนนะครับ คราวนี้เส้นล่างก็เหมือนกันนะครับ คราวนี้ลองดูเส้นล่างว่าถ้าเกิดเราตีให้เส้นล่างมันสูงเท่ากันหมดเนี่ยนะครับ ให้เส้นล่างมันสูงเท่ากันหมด มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับ เพราะว่าตัวอักษรที่ที่มันมันเขียนมือหรือว่าเป็นตัวอะไรที่มันมีอยู่แล้วแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีความหนาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ลองกำหนดดูว่าเส้นล่างเนี่ยจะหนาประมาณเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเราจะใช้ความหนาเท่ากับเส้นบนเลยก็ได้นะครับ วิธีการเนี่ยเราเขียนยังไงก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะเอาตัว วาดกล่องสี่เหลี่ยมคร่าวๆมาวัดนะครับ มาวัดความสูงนะครับ แล้วก็ เราก็เอาความสูงประมาณเท่าๆกับด้านบนก็ได้นะ เพราะว่าด้านบนเขา ขีดมาค่อนข้างดีเห็นไหมด้านบนเขาขีดมาค่อนข้างจะ ตรงกันนะครับเนาะตั้งแต่บนถึงล่างนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราถึงเริ่ม draft ไปที่ตัวอักษรที่เราดีไซน์นะครับ เนาะ วิธีการ draft ตัวอักษรนะครับ วิธีการที่เราจะทำตัวอักษร คราวนี้เราจะทำตัวอักษรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ค่อยๆแตกตัวอักษรออกมาเป็นชุดๆนะครับ ค่อยๆแตกตัวอักษรออกมาเป็นชุดๆ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะปรับเป็นคำต่างๆได้นะครับ ปรับเป็นคำต่างๆได้นะครับ ตัวอย่างนะครับอ่ะผมจะเริ่มตั้งแต่ตัว สอเสือนะครับ คราวนี้เรามาดูจุดเด่นของตัวสอเสือตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวสอเสือตรงนี้หัวในลักษณะของหัว ของตัวอักษรที่เป็นส่วนสำคัญจะเห็นว่าหัวตัวอักษรเนี่ยมันจะมีลักษณะมนขึ้นไปด้านบนนะครับอ่าผม อาจจะใช้ตัวโครงสร้างพื้นฐานทั่วไปเนี่ยในการดราฟก็ได้นะครับอ่าผมคิดว่าตัวอักษรเนี่ยหัวส่วนใหญ่ของตัวอักษรชุดนี้มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือออกมาเป็น เป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ แต่ผมขีดเปลี่ยนสีเส้นให้พวกเราเห็นได้ชัดหน่อยนะ อ่า นะครับอ่าเป็นเส้นขอบแล้วกันนะครับ หัวตัวอักษรเนี้ยประมาณอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มดีไซน์ตัวอักษรได้เลยนะครับ เราเริ่มดีไซน์ตัวอักษรได้เลยนะครับ อาจจะใช้เส้นเข้ามาประกอบหรือว่าใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ อ่านะครับ ลองดูว่าโครงสร้างของตัวอักษรที่นักศึกษาออกแบบที่คำไปเขียนเป็นคำว่า พหุวัฒนธรรมมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราเริ่มประกอบสร้างตัวอักษรประมาณอย่างนี้นะครับ draft ไปนะครับ ตรงไหนที่เป็นเส้น นะครับ อ่าเราก็ draft ไปตามเส้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตามที่เราออกแบบไว้นะครับ โดยปกติแล้วเราจะออกแบบตัวอักษรเนี่ยเราก็ออกแบบใน ตัว Illustrator หรือ Photoshop ก่อนนะครับอ่า แล้วเราก็จะเพิ่มขนาดเส้นนะครับ เพื่อจะให้มันได้เส้น ตามที่เราต้องการเนาะ อ่า เพื่อให้เราได้เส้นตามที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ เนาะ เราก็ค่อยๆดราฟไปนะครับ ค่อยๆดราฟตัวอักษรไปตามที่เราเขียนนะครับ เนาะ ข้างล่างเนี่ยผมเอาดูตัวอย่างเนาะ ข้างล่างเนี่ยผมมีเส้นนี้อยู่แล้วนะ ซึ่งเป็นเส้นตัวขีดก่อนขึ้นตัวอักษรนะครับ คราวนี้ เราก็จะเอาเส้นตรงนี้แหละเป็นเส้นไกด์ที่จะ ขยับไปข้างบนด้วยนะครับ เพื่อจะให้เห็นไหมความหนาของตัวอักษรมันเท่ากันนะครับ ความหนาของตัวอักษรมันเท่ากัน อ่าเดี๋ยวผมขอล็อกไกด์นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ สามารถที่จะเอาตัวอักษรตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ ในการที่จะใช้ต่อไปในตัวอื่นเห็นไหมตรงตรงนี้นะครับ ใช้ตัวหนาเท่ากัน ตรงนี้ใช้ตัวหนาเท่ากันนะครับ เส้นตรงนี้ใช้หนาเท่ากันนะครับ แล้วขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ อันนี้เราได้โครงสร้างของมันมาเรื่อยๆแล้วนะครับอ่าเราก็มาทำอีกโครงสร้างหนึ่งตัว เส้น stem นะครับ เส้น stem คือเส้น อ่าด้านล่างนี้นะครับ โอเค นะครับ เราก็ ค่อยๆดีไซน์มันนะครับ ค่อยๆทำมันนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราได้สอเสือแล้วก็ได้แถมมาลอลิงด้วยเลยนะครับ นะครับ คราวนี้เราก็มาดีไซน์ตัวด้านบนนี้นะครับ ตัวด้านบนตัว หางของมันนะครับ หรือว่าที่ถ้านับเป็นภาษาโครงสร้างชื่อว่า tail นะครับ หรือว่าหางนะครับ แล้วก็ใช้ Illustrator นะครับ เดินเส้นนะครับ เพื่อจะให้มันเกิดหางขึ้นมานะครับ ตามแบบ นะครับ มันไม่ต้องตามแบบเป๊ะก็ได้นะครับ เราแค่ อ่า เราแค่ต้องหาจังหวะที่มันโอเคสำหรับการเป็นตัวอักษรของเรานะอ่ะเราก็จะได้มาหนึ่งตัวนะครับ คือตัวสอเสือนะครับ อ่าโอเค คราวนี้เราก็หยิบลองหยิบผมจะลองหยิบตัวสอเสือออกมานะครับ ไปวางไว้ที่ ข้างๆที่เราตีเส้นไว้นะครับ โอเค อ่ะ คราวนี้เราได้สอเสือมาแล้ว คราวนี้เราลอง เปลี่ยนสีมันดูนะ อ่ะเพื่อจะดูตัวอักษรตัวแรกว่าโอเคไหม อ่า โอเคนะครับ เราก็มาปรับนิดหน่อยเนาะ อ่ะเราได้ตัวอักษรชุดแรกแล้วนะครับเป็นสอเสือนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเราได้ตัวอักษรชุดแรกเนี้ยเรายังไม่ต้องรีบที่จะ อ่าเรายังไม่ต้องรีบที่จะแบบ ทำให้ตัวอักษรเนี่ยนะครับ อ่า merge มันให้มันเป็น layer เดียวกันหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราควรทำก่อนก็คือว่าเราทำตัวอักษรให้เสร็จก่อนนะ เพราะเราจะหยิบใช้โครงสร้างตัวนี้อีกหลายครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวอักษรมันเป็น โครงสร้างออกมาเป็นโครงสร้างเดียวกันนะครับเนาะอ่าลองไฮไกด์ดูนะครับเห็นไหมอ่าเราก็ได้ตัวมาตัวแรกนะครับ ตัวสอเสือของตัวคำว่าสะพานนะสะพานไม่มีสระอะด้วยนะ มันไม่มีอยู่ในรูปแล้วนะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวสอเสือมาเป็นตัวแรกนะครับ คราวนี้ผมโชว์ไกด์กันก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ผมก็เลยอัดเป็นวิดีโอมาให้ เพราะว่าไม่อยากให้มีบางคนพลาดนะครับ พลาดแล้วเดี๋ยวจะ อ่า เวลาดีไซน์เวลาทำงานมาส่งแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ตามแบบนะครับ โอเค คราวนี้เราได้มาหนึ่งตัวแล้วตัวสอเสือนะครับ เรายังไม่ต้องไป merge มันนะครับอ่าตัวสอเสือเราเนี่ย จะออกมาหน้าตาประมาณนี้แล้วนะครับนะเราจะได้มาหนึ่งตัวนะครับ จัดระเบียบให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ คราวนี้เราจะใช้ตัวแบบตัวสอเสือเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวอักษรตัวอื่นๆนะครับ ตัวอักษรตัวอื่นๆนะครับ ที่มีโครงสร้างใกล้เคียงกันนะครับ คราวนี้มาถึงที่ตัวพอพานนะครับ ตัวพอพานตัวโครงสร้างอะไรที่มันซ้ำกับตัว สอเสือบ้างแน่นอนนะครับ ตัวที่ซ้ำแน่นอนเลยคือ ตัวของหัวของตัวอักษรใช่ไหมเนี่ย ตัวหัวตรงเนี้ยนะครับ ซ้ำแน่ๆนะครับ ซ้ำแน่ๆนะครับอ่าคือเราสามารถที่จะเอาตัว หัวตรงนี้นะครับ มาใช้ สำหรับการที่จะ เอามาเขียนเป็นตัวพอพานต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะผมจะ copy ตัวส่วนหัวไปเลยนะครับหัวมันจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าผมจะยึดหัวเป็น ลักษณะของตัวโค้งแบบนี้นะครับอ่ะผมก็จะดึงหัวมันออกไปนะครับ หมุนกลับมาเพื่อให้มันอยู่ในทางทิศทางของหัวของตัวพอพานนะ อ่ะเราได้ตัวหัวมาแล้วนะครับ ที่เป็นเซตเดียวกันเรา copy มาเลยนะ ตัวถัดมาที่มีโครงสร้างเหมือนกันก็คือตัวของ stem คือเส้นขีดล่างลงมานะครับเราก็ copy เส้นขีดลงมาเลยนะครับอ่าให้มันเท่ากับตัวสอเสือ มันไม่ต้องเท่ากันเป๊ะก็ได้นะครับ กับตัวที่เราเขียนเพราะว่า ไอ้ตัวที่เราเขียนเราเขียนมือเนาะมันก็ไม่มีทางที่จะเป๊ะอยู่แล้วนะครับ อ่า มีตัวไหนอีกที่ใช้ stem นี้อ่าเส้นตรงนี้นะครับ ใช้ stem เดียวกัน ตรงกลางใช้ stem เดียวกันนะครับ โอเค เห็นไหมครับเรา copy โครงสร้างมาจากตัวอักษรตัว ที่เราดีไซน์เสร็จตัวแรกนะครับเราจะไม่พยายามเขียนใหม่หมดนะเพราะถ้าเขียนใหม่หมดเนี่ย มันก็จะทำให้ ตัวอักษรเราเนี่ยมันค่อนข้างจะผิดพลาดได้นะครับอ่าคราวนี้พอเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ผมก็จะมาเดินเส้นต่อนะครับอ่าลักษณะของตัว พอพานตรงนี้มันจะมีเส้นวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็จะหา ตำแหน่งไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับแต่ว่า ขอให้โครงสร้างมันเป็นโครงสร้างที่ ถูกต้องเหมือนกันนะครับ นะครับ เป็นโครงสร้างเดียวกันนะครับ ถ้าตัวอักษรเดินด้วยโครงสร้างเดียวกันส่วนใหญ่มันก็จะออกมา ค่อนข้างจะเป็นชุดเดียวกันนะครับอ่ะผมเดิน เส้นโครงสร้างตรงนี้มานะครับ ตัวนี้ผมจะ Copy ตัวด้านหลังเลยเพราะว่าพอพานเนี่ยมันจะ มีโครงสร้างด้านหลังกับด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ผมกลับ ใช้ตัว Reflect Tool เปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องสอนเครื่องมือ Illustrator แล้วนะ เพราะว่าพวกเราน่าจะชำนาญกันแล้วนะครับ เราผ่าน วิชา แรกมาแล้วอ่ะผมก็จะได้ตัวพอพานออกมานะครับ เราหยิบตัวพอพานกลับไปวางไว้ที่ตัวแบบตัวอักษรที่เราไว้ข้างๆนะครับ แล้วก็ลองใส่สีดูว่า มันเข้ากันไหมนะครับ อ่าโอเคครับ คราวนี้ผมก็จะลองเปลี่ยนสีนะอ่าเป็นสีดำนะครับ ยังไม่ต้องรวมตัวโครงสร้างนะครับอ่ะของผมก็จะเห็นว่าอ่ามันมีส่วนตรงนี้ใช่ไหมพอเรารวมเสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามีส่วนตรงนี้ที่มันออกมาอย่างไม่ค่อยโอเคนะครับ เราอาจจะต้องกลับไปปรับใหม่นะครับ ในเส้นนี้มันกลับ ใช้วิธีการฟลิปแล้วไม่สวยนะครับ เราก็มาปรับนะครับนะ อ่ากลับไปดีที่ไปดูที่ตัวอักษรนะครับ อ่าตรงนี้มัน แหลมไปนิดนึงนะ ผมก็จะปรับ อ่าตรงนี้ไม่โอเคเนาะ เออเป็นตัวไหนเรา ปรับเข้ามาให้มันอยู่ข้างในเส้นนะครับ ปึ๊บ น่าจะโอเคขึ้นนะ แล้วเราก็ ลบตัวนี้ไปนะครับ เอากลับมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ เปลี่ยนเป็นสีดำดูนะครับว่าออกมาแล้วเป็นไงนะครับ ปึ๊บอ่า ผมว่าพอใช้ได้แล้วนะครับเราจะได้ตัวพอพานขึ้นมานะครับ คราวนี้เราก็ค่อยมาปรับละเอียดอีกทีหนึ่งพอเราเห็นโครงสร้างมันใช่ไหมครับ อย่างเช่น อาจจะขยับตัว สเต็มลงมานิดนึงปรับแต่งนิดนึงเพื่อจะให้ตัวอักษรเราดูโครงสร้างโอเคขึ้นนะฮะอาจจะเป็นลงมาแบบนี้ก็ได้นะเพราะเราพอเราทำจริงแล้วเราอาจจะเห็นโครงสร้างที่มันไม่โอเคเราก็มาปรับนะครับ นะครับอ่า โทษนะครับผมทำตัวหัวหายนะเอาหัวกลับไปก่อนนะ นะครับใช้หัวเดียวกันก่อนนะ ใครจะใช้ Smart Guide ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยถนัด Smart Guide นะทำแล้วมันเบี้ยวๆตลอดเลยอ่ะเราจะได้ตัวพอพานมาแล้วนะครับ ตัวสอเสือพอพาน คราวนี้เราได้สอเสือพอพานแล้วเรา จะมาทำโครงสร้างตัวอื่นต่อนะครับ นะ Copy ให้มันเสร็จนะครับ อ่าผมก็จะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมผมเอาตัว หัวออกมานะครับคราวนี้เราจะไปทำตัวนอนหนูต่อแล้วนะนอนหนูต่อก่อนแล้วกันนะค่อยมาสระอานะครับสระอาง่ายนิดเดียวเนาะ เราก็เอานอนหนูต่อนะครับเราขีดมาที่ตัวนอนหนูนะครับเอาหัวเดิมนะครับเห็นไหมไปที่ตัวนอนหนูเอาเส้น stem เดิมนะครับไปที่ตัวนอนหนูเหมือนกันนี่คือเส้น stem นะครับเราเส้นเดิมนะครับไปที่ตัวนอนหนูเหมือนกัน เส้นหน้าเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกันนะครับเราก็สามารถที่จะหยิบเส้นหน้าเนี่ยไปที่ตัวนอนหนูได้ด้วยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราค่อยมาปรับ ตัว อ่า นะครับตัวเส้นนี้นะครับเพื่อจะให้ มันเข้ากับตัวนอนหนูนะเพราะว่าเราต้องการอ่า เส้นสเต็มเดิมมันนะครับ เราค่อยมาปรับให้มันเข้ากับตัวนอนหนูตัวใหม่นะครับ ตัวนอนหนูตัวใหม่นี้มีโครงสร้างใหม่หนึ่งส่วนก็คือตัวน็อตด้านล่างนะครับซึ่งเป็นน็อตกลมนะครับเราก็วาดน็อตตัวกลมขึ้นมานะครับ นะครับเส้นสเต็มเหมือนเดิมนะครับเป็นเส้นเดิมนะครับ เนาะเราจะพยายามวาดมันใหม่น้อยที่สุดนะครับเพื่อจะให้ให้ตัวโครงสร้างมันคงที่นะถ้าเกิดเราวาดใหม่อยู่เรื่อยๆนะโครงสร้างเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วสุดท้ายตัวอักษรที่เราดีไซน์เนี่ยนะครับมันจะ ไม่คงที่นะครับ โอเคนะครับได้ตัวนอนหนูมาคราวนี้เราก็กลับไปดู ในเซตตัวอักษรที่เราดูไว้นะครับว่า เส้นที่เราทำออกมาเนี่ยพอเขียนเป็นตัวอักษรแล้วมันโอเคไหมนะครับ ปรับนิดหน่อยนะครับ มีเส้นเลยมานะครับ แล้วก็ปรับเส้นให้มันอยู่ข้างในนะครับ อ่า โอเคเราได้ตัวอักษรมาแล้วนะครับให้นักศึกษาเนี่ยนะครับ ทำอย่างนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับต้นจนจบนะครับของคำว่าพหุวัฒนธรรมที่เราดีไซน์นะครับนะครับแล้วก็ เราก็จะได้ตัวอักษรครบเซตนะครับเนาะคราวนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าตัวโครงสร้างตัวอักษรที่ โครงสร้างตัวอักษรที่เราทำเนี่ยนะครับมันก็จะออกมาเท่ากันนะครับเท่ากันทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เซตตัวอักษรนะครับขึ้นมาหนึ่งเซตนะครับเราได้เซตตัวอักษรขึ้นมาหนึ่งเซตที่มีโครงสร้างมาจากอันเดียวกันนะครับสาเหตุที่ผมให้เราทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราได้ทดลองนะครับในการทำเป็น lettering นะครับ การทำ lettering เนี่ย อ่ามันก็จะมีประโยชน์ต่อพวกเราเองนะครับ ในการที่เราจะใช้ในการดีไซน์ตัวอักษรนะครับ อ่าวิธีการดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะครับ ค่อยๆแกะค่อยๆทำไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ตัวอักษรภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เวลาเราดีไซน์เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการดีไซน์คล้ายๆอย่างนี้แหละนะครับ คือค่อยๆทำแต่ละส่วนไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำแต่ละส่วนไปเรื่อยจนตัวอักษรมัน ออกมาเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราจะพยายาม เขียนตัวอักษรใหม่ให้น้อยที่สุดนะครับ พยายามสร้างตัวอักษรใหม่ให้น้อยที่สุด พยายามสร้างโครงสร้างใหม่ให้น้อยที่สุดนะ เราจะใช้วิธีการ Copy ตัวอักษรไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ให้นักศึกษาเนี่ยนะครับ เขียนตัวอักษรนะครับ แบบเมื่อกี้นะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ต้นจนจบในที่นี้หมายถึงว่า จนพวกเราทำเสร็จนะครับ จนพวกเราทำเสร็จ นะครับแล้วเป็นคำหนึ่งคำนะครับอ่า โอเคนะครับเนาะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ พอสมมุติว่าผมทำตัว วิดีโอตรงนี้นะครับอ่าให้พวกเราดูเนี่ย เพื่อจะให้เราสามารถที่จะกลับมาย้อนดูได้เรื่อยๆนะครับ เราจะได้อ่าสามารถที่จะ ทำงานตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะกลับมาย้อนดูได้เรื่อยๆนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อนะครับ สมมุติว่านักศึกษาเขียนตัวอักษรจนเสร็จแล้วนะครับ เขียนทำตัวอักษรจนเสร็จแล้วนะครับ โดยใช้โครงสร้างแบบที่ว่านี่แหละนะครับนะโดยใช้โครงสร้างแบบที่ว่านี่แหละนะครับ พอเราเขียนตั้งแต่ตัว แรกจนถึงตัวสุดท้ายของคำว่าพหุวัฒนธรรมเสร็จแล้ว เราก็จะได้เซตคำมาหนึ่งคำนะครับ ที่ เป็นคำที่เขียนจาก Illustrator คราวนี้ พอเราจะทำตัวอักษรตัวอื่นๆที่มันไม่มีอยู่ในเซตนะครับ เราก็ใช้วิธีการเดิมคือเราพยายามหยิบโครงสร้างของตัวอักษรมานะครับอ่าแล้วก็หยิบขึ้นมาทำนะครับ หยิบขึ้นมาทำโดยการเปลี่ยนโครงสร้างตัวอักษรนะครับ เปลี่ยนโครงสร้างตัวอักษรนะครับ ให้น้อยที่สุดเพื่อจะให้โครงสร้างมันคงที่นะครับเนาะ อ่าคราวนี้เรามาดูว่าเราจะสามารถที่จะทำโครงสร้างตัวอักษรตัวไหนออกมาได้บ้างนะครับจากตัวอักษรที่เรามีนะครับอ่ะ อันนี้ลองดูนะครับ เพื่อที่จะให้พวกเราได้ทดสอบนะครับ อ่า เพื่อให้ให้พวกเราได้ทดสอบนะ ผมจะมีคำตั้งต้นให้นะครับ ผมจะมีคำตั้งต้นให้พวกเรานะครับหนึ่ง หนึ่งประโยคนะครับ ให้พวกเราลองเอาประโยคเมื่อกี้เอาประโยคที่ผมให้นะครับ ไป ทำออกมาเป็นในลักษณะของ lettering ของตัวอักษรนะครับ ขึ้นมานะครับหนึ่งชุด ผมจะให้ทำประโยค ขึ้นมาหนึ่งประโยคนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดีไซน์ตัวอักษรที่มันมีนอกเหนือจากแบบที่เราดีไซน์ไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ